ชิงรัฐประหารตลอดระยะเวลา92ปีที่ผ่านมากรดีนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเศษฐานะครับมีเจตนาอย่างไรนะครับการเมืองงวดเข้าไปเรื่อยๆนะงวดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยนะใครจะลงมือก่อนนะครับเศษฐาทักษิณจะพลิกเกมไปยึดตำรวจได้หรือทหารจะไปะยึดอำนาจเสียก่อนตอนนี้คนจับตามองอยู่แค่นั้น แต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่าการที่ไปย้ายผู้บัญการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นน้องชายของรองราชเดชขาทั้งที่เขาไม่มีความผิดนะครับสวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์จิยงกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็นเรื่องที่เอาละเสร็จฐางานเข้าแล้วเพราะว่าสอสอเต้จากพรรคไทยศรีวิไลหัวหน้าพักนะฮะก็ไปยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อให้ คณะกรรมการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยสั่งพักงานเศรษฐาทวีสินและนะครับเอาผิดตามมาตรา 157. สีวิไลนะฮะมายื่นเรื่องกรณีนะครับวันนี้ก็เป็นยื่นกรณีจากกรณีการปล่อยกู้เอกซิบแบง์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยถูกจำคุกทั้งหมดประมาณ4คดีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคดีที่1คือคดี าการซื้อที่ดินลัชดาแต่คดีหมอดอายุความไปแล้วคดีที่สองการแปลงสัมปทา,านอาของบริษัท AS เอสนะฮะถูกจำคุก5ปีนะครับคดีทสามก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหวยบนดินหวย2ตัว3ตัวอันนั้นโดน2ปีแล้วก็กรณีที่สี่คดีที่4คือการปล่อยกู้เอ็กซิมแบ์ให้กับสราภาพรัฐบาลสาภาพพมา่านะครับซึ่งคดีที่1เนี่ยหมอดอายุค,ความไปแล้วคดีที่2 3 4เนี่ย มีโทษจำคุกรวมกัน10ปีแต่ณนปัจจุบันสารดีกาเนี่ยมีการรวมรวมโทษเหลือแค่8ปี และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยได้ยอมรักษารภาพาว่าผิดจริงก็ตัดสิน8ปีด้วยกันแต่เนื่องด้วยคุณทักษิณเนี่ยขอพระราชทานอภัยโทษในหลวงก็เลยลดโทษพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้7ปีแล้วก็เหลือโทษ1ปีแล้วก็อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับแล้วก็ได้ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ผมแลจแอโรงพยาบาลแอบตำรวจเป็นระยะเวลาร8อวันก็เข้าเงื่อนไขการพักโทษนื่อง,งจากว่าอายุมากนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมพูดถึงเรื่องเรื่องกรณีคดีที่4ซึ่งมีความเสียหายทังทพ้งคือเมื่อปี2 5 5 1 1เนี่ยสารดีกาคณะกรรมการพอประชหรับสำนวนการไต่สวนมาจากคณะกรรมการคอตสในสมัยยุคคอปชอ และคนตสเนี่ยหมดอายุไปแล้วก็ส่งสำนวนดังกล่าวเนี่ยมาให้คณะกรรมการปรปรชคณะกรรมการปรปรชมีมติดำเนินคดีคุณตักินต่อศารฎีกาแผนคดีอาญาของผู้ดำรงตําแหน่งทางการเมืองเรียกว่าศาลคดีทุจริตนะครับซึ่งสารคดีทุจริตได้มีคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ อมนะฮะอมสามทับสองห้าห้าหนึ่งเป็นหมายเลขคดีดําแล้วก็หมายเลขคดีแดงอมสี่ทับสองห้าห้าหนึ่งนะครับแล้วก็สารตัดสินถึงที่สุดแล้วนะครับก็ะคือจําคุกสามปีไม่รอลงอาญานะฮะไม่รอลงอาญาซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ย รัฐบาลไทยในช่วงนั้นเนี่ยคุณทธินได้สั่งให้ e x ็กซิ n แบงค์ที่อยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงการคลังเนี่ยปล่อยกูกนะ้ให้กับรัฐบาลสาภาพพม่า4,000ล้านเดิมที พม่าขอคูห้าพันแต่ให้สี่พันแล้วก็คิดดอกเบีย้ยในราคาที่ต่ำกว่าปกติจึงเกิดความเสียหายกักบทางรัฐบาลไทยนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ยอดหนี้สี่พันล้านเนี่ยทางรัฐบาลเมียนมาเนี่ยก็ต้องใช้หนี้รัฐบาลไทยแต่ประเด็นมันมีความเสียหายของส่วนต่างดอกเบีย้ยหนึ่งคือส่วนต่างดอกเบีย้ยที่ลดให้กับรัฐบาลพม่าในช่วงนั้นค่อนข้างเยอะทําให้เกิดส่วนต่างและเกิดความเสียหายแล้วทางกระทรวงการ ทางเนี่ยจะต้องจัดงบประมาณเนี่ย ไปชดเชยให้กับการความเสียหายครั้งนั้นซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทางคณะกรรมการพปชหลังได้ทราบคำวินิจฉัยของศาลฎีกาชัน้นต้นและชั้นอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการพปชเนี่ยได้ดูอำนาจของตอนเองแล้วว่าอำนาจของตอนเองเนี่ยจะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งให้กับรัฐบาลไทยได้ไหมต่อคุณศร์ชินวัตรแต่ปรากฏว่าไม่สามารถเรียกได้คณะกรรมการพปชจึงทำเรื่องดังกล่าวเนี่ย ไปที่กระทรวงการคลังนะฮะไปที่กระทรวงการคลังเมื่อวันที่ในกระทรวงการคลังเมื่อวันที่เมื่อวันที่8สิงหา2562นะครับได้ทำหนังสือด่วนที่สุดนะฮะปช1129ครับ1355ถึงปลัดกระทรวงการคลังแจ้งทำพิพากษาของสาลฎีการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ทางกระทรวงการคลังเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งณวันนี้ณวันนี้ก็เวลาล่วงเลยมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วซึ่งณปัจจุบันคนที่ควบคุมกระทรวงการคลังคือคุณเสรษฐาทวีสินในฐานาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒ รู้สึกว่าดูแลกรมสรรพากรแล้วก็ดูแลเอกซินแบงค์นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องดังกล่าวเนี่ยตรงจุดน,นี้ทั้งสองท่านเนี่ยจะต้องเอาหนังสือผลสรุปของกระทรวงการคลังเนี่ยเรียกค่าความเสียหายทางแพ่งกับคุณนักสินชินวัตรและช่วงที่ผ่านมาเมื่อวันที่15หรือ16นี่แหละ ที่คุณจุลพันธ์กับคุณเสฐหาทืวิสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการทลังเนี่ยได้เดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณนะฮะที่เชียงใหม่ก็เลยเลยเรียนถามทั้งสองท่านว่าลืมเอาเอกสารทางราชการที่กระทรวงการทลังสรุปเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องนี้เนี่ยนะฮะในคดีเอ็กซิมแบง ซึ่งทักษิณสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีมีการปล่อยกู้ให้กับพม่าแล้วปรากฏว่าให้พม่ามาซื้อคอมพิวเตอร์ในบริษัทของตนเองพอต่อมาทักษิณกลับไปยังประเทศไทยในปี2566 20สิงหาคม9นอนริกาโจโรเลิกเป็นเลิกคิดในอำนาจเนี่ยเขาก็ได้อำนาจไปจริงๆในคกับก็ปรากฏว่าพอมาถึงประเทศไทยปุ๊บทักษิณชินวัตร เซนรับสรารภาพว่าได้กระทําความผิด3ามกระทงนะครับสมคดีหนึ่งในนั้นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคร u p t ช o นการปล่อยกู้พม่าหรือเอ็กซิมแบงซึ่งสรารภาพปุ๊บพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานลดโทษแต่ไม่ให้พระราชทานอภัยโทษนะฮะยังคงจําคุกต่อไปอีก1ปีนะครับจาก8ปีนะฮะเหลือ1ปี ต่อมาเมื่อทักษิณรับสารภาพเรียบร้อยคณะกรรมาการป้องกันและปราบปรา,ามการทุจริตแห่งชาตินะฮะก็ได้ดำเนินการทําหนังสือไปที่กระทรวงกลัลังเพื่อเรียกเก็บเงินคืนจำนวน4,000ล้านบาทพร้อมอัตราดอกเบี้ยนะครับปรากฏว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี2566ข้ามมาจนถึงปัจจุบันเศรษฐาทวีสินนิ่งเฉย ไม่ยอมมีการดําเนินการแต่อย่างใดรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเป็นรัฐมนตรีช่วยก็นิ่งเฉยไม่ยอมดำเนินการแต่อย่างใดจึงมีการไปร้องเพื่อให้มีการเอาผิดกับเศรษฐาทวีสินในฐานะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและให้พักการทํางานตอนนี้ก็เลยทําให้เศรษฐาต้องตัดสินใจนะว่า จะเรียกเงินทักษินไหมจำนวน4,000ล้านบาทนะครับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้วยนะก็มีสองพักการเมืองจากรวมไทยสร้างชาติหนึ่งพักจากเพื่อไทยอีกหนึ่งพักจุลพันธ์นะอมอมรนิวัตอีกหนึ่งคนปรากฏว่าไม่เรียกเอาเงิน4,000ล้านบาทคืนก็มีความผิดตามมาตรา157 นะครับถ้าเรียกเอาคืนก็มีปัญหากับทักษิณชิน,นวัตรนะครับซึ่งเกมนี้นะชัดเจนเลยพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเศรษฐามีคำสั่งย้ายผู้บัญชาการตระบวรแห่งชาติทันทีแล้วก็มีการปล่อยข่าวยืนยันบอกว่าทักษิณเป็นคนสั่งนั่นหมายความว่าคงเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเศรษฐาเนี่ยเขาเลือกทักษิณ นะครับคดีนี้สิ้นสุดไปแล้วนะต้องเรียกเงินคืนถ้าเสีย้าเลื่อนทักษินเสียถ้าก็จะมีความผิดตามมาตราหนึ่งเจนะครับเสียถ้าไม่ยึดก็มีความผิดยึดก็ผิดใจกับทักษินจับตามองให้ดีผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะการเมืองในช่วงนี้ไหวนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ขณะที่สถานการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียดินแดนอย่างเกาะกูด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของสอบประกอบนะครับเรื่องของเครื่องบินของโครงการหลวงนะครับที่มีการจัดซื้อของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลามไปจนถึงการเผากระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรืออาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับและที่สําคัญเรื่องของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหกากษัตริย์ทรงเป็นพระบระมุขสามปรากฏการณ์นี้ เข้าองค์ประกอบในการเปลี่ยนแปลงเชิงรัฐประหารตลอดระยะเวลา92ปีที่ผ่านมาก็ดีนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเศษฐานะครับมีเจตนาอย่างไรนะครับการเมืองงวดเข้าไปเรื่อยๆนะงวดเข้าไปเรื่อยๆ,ๆนะใครอย่าลงมือก่อนนะครับเศษฐาทักษิณจะพลิกเกมไปยึดตำรวจได้หรือทหาร จะไปยึดอำนาจเสียก่อนตอนนี้คนจับตามองอยู่แค่นั้นแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่าการที่ไปย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นน้องชายของรองราชเดชขาทั้งที่เขาไม่มีความผิดนะครับนั่นแหละอันตรายเลยจริงๆขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทรงพระจรณ์ทรงพระจรณ์ทรงพระรณ์ อุวงราชชาวไทยพักมีราชันฟ้าคอยมูย้แผ่นดินเทนทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำ ฟ้าภาหวานน้ำผิดพลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คนฟ้าภาวาตนผ่านพ้นโยภัยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้นแผ่นดินนี้รัชการที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฟ้าทรง,งปรุกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไวหว้ฟ้าทรงผูกพันไห่ฟ้าชาวไทย ฟ่าทรงสูขใจเธอไร่มเย็นแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญา พ,พ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไว้วัน,วววนฟ้าทรงผูกพันไผ่ฟ้าชาวไทยฟ้าทรงสุขใจเธอไท,ทยร่มเย็น